สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการครอบครัวเดียวกันค่ะ วันนี้หมวยอยู่ที่วัดป่าสุขโตที่อำเภอแก้งท้อจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรนั้นหมวยอยากให้พิธีกรรับเชิญเป็นผู้บอกท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าเธอเป็นผู้ที่สนใจเรื่องนี้ค่ะ ขอต้อนรับพี่แอ้กันนิกาธรรมเกศรค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะหมวยคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
วันนี้ตื่นเต้นและดีใจนะคะ ที่ได้มาเจอพี่แอร์ได้ทำงานกับพี่แอร์อีกปีใหม่นี้หมวยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยทรงดลบันดาลให้พี่แอร์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งปีนะคะ
สาธุค่ะขอให้หมวยเจอแต่ความสุขรอบๆตัวตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสิ่งที่พี่จะชวนคุยในวันนี้ชวนฟังในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่อยากพูดถึงเป็นเรื่องที่หลายๆคนปฏิเสธ
ค่ะ แล้วจะดีเหรอคะพี่แอร์ที่เราจะมาคุยกันเปลี่ยนเรื่องดีไหมคะยังไม่สายนะคะพี่แอร์
แต่ แต่เราต้องคุยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเพื่อนสนิท
ค่ะ
เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทอาจจะเป็นอัปมงคลอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนปฏิเสธอาจจะเป็นเรื่องหดหู่ที่จะได้ยินแต่เป็นเรื่องที่ควรจะทำความเข้าใจนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นบอกไปเลยดีไหมคะว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไร
ความตายค่ะเพื่อนสนิท
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงวิธีการทำตัวทำใจเมื่อความตายมาเยือนคนในครอบครัว
อืม
ทั้งคนใกล้ตัว
ค่ะ
นะคะทั้งคนที่เกือบจะเสียชีวิตทั้งคนที่ตายจากกันไปแล้วด้วยเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรพักกันครู่เดียวแล้วมาร่วมค้นหาคำตอบกันค่ะ
ช่วงงานศพยังยังหวังให้เขาตื่นมาอยู่เลย
อืม
มัน มันเหมือนฝัน
ตอนนั้นรู้สึกสับสนที่พ่อตัดสินใจว่าพ่อไม่ไม่อยากไปโรงพยาบาล เราเราทำตามที่พ่อบอกเนี่ยมันมันถูกต้องหรือเปล่าเวลาที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
เราพยายามดูแลเขาในฐานะที่เราเป็นลูก ให้ดีที่สุด
ปีใหม่เนี่ยคนก็มักจะหมายถึงเทศกาลแห่งความสุข
ค่ะ
แต่เวลาเดียวกันเราใกล้ความตายขึ้นมาอีกหนึ่งปี
อ๋อและตอนนี้หมวยอยู่กับครอบครัวรับเชิญในสัปดาห์นี้ค่ะพี่ชนพิษ และพี่หลาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชวนพิษอายุ ห้าสิบแปด ปี ทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพ ตำแหน่งหัวหน้าตึกพิเศษที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่สนใจศึกษาธรรมะทั้งจากการอ่านหนังสือและการปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ ปัจจุบันคุณชวนพิษอาศัยอยู่ที่บ้านพักในโรงพยาบาลนครพิงค์กับน้องแพรลูกสาวคนเล็กซึ่งเป็นอาจารย์สอนกีตาร์คลาสสิก ส่วนลูกสาวคนโตน้องเพื่อนกำลังมองหาลู่ทางทำธุรกิจส่วนตัวที่เชียงใหม่ เพื่อจะกลับมาอยู่กับแม่และน้องแต่ก็ต้องมาเสียชีวิตกระทันหันจากภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำด้วยวัยเพียง สามสิบห้า ปีค่ะ ครอบครัวคุณหลาเป็นครอบครัวคนจีนอยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คุณหลามีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนตนเองเป็นคนที่ห้าพี่น้องเกือบทุกคนแต่งงานมีครอบครัวและย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นมีเพียงคุณหลาและน้องสาวที่ยังอยู่ที่บ้านกับเตี่ยและแม่มาตลอด ปัจจุบันคุณหลาเป็นพยาบาลวิชาชีพประจำศูนย์สุขภาพชุมชนซึ่งตั้งอยู่ในโรงพยาบาลขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาหน้าที่การงานส่วนมากจะเน้นเรื่องการดูแลคนไข้เชิงรุกด้านการส่งเสริมสุขภาพและออกตรวจเยี่ยมชุมชนค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาแค่สองท่านนะคะพี่แอพาครอบครัวมาด้วยค่ะครอบครัวของพี่ชวนพิษและพี่หลาอยู่ทางด้านนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องแพร พี่จันนี่คุณแม่ละไมและครอบครัวของพี่ชวนพิษบินตรงมาจากเชียงใหม่เลยค่ะ
สำหรับคุณชวนพิษเนี่ยเพิ่งสูญเสียลูกสาวไปเมื่อสองเดือนเศษนี้เอง ส่วนครอบครัวของคุณหลามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อซึ่งใกล้จะตาย เออแล้วที่น่าคุยน่าสนใจก็คือว่าสองครอบครัวเนี่ยค่ะได้เคยผ่านการอบรมโครงการเกี่ยวกับเรื่องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความตายมาแล้วเอออันนี้น่าสนใจนะ
ค่ะก่อนที่ทั้งสองครอบครัวจะเผชิญกับเรื่องราวความตายกับคนในครอบครัวก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยคุยกัน
ค่ะ
ใน หมู่พี่น้องแม่ลูกถึงเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ครอบครัว
ตัวเองทำงานกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายผู้ป่วยที่ใกล้เสียชีวิต
ค่ะ
กับการอบรมเรื่องการเผชิญความตายอย่างสงบเนี่ย แล้วก็ศึกษาธรรมะในระดับหนึ่งก็ตระหนักเรื่องอย่างนี้ตลอดแล้วก็เป็นห่วง คือมีลูกสาวสองคนจะพูดพูดกับลูกว่า
ค่ะ
ถ้าแม่จากไปลูกลูกอยู่ได้ไหม
ค่ะ
อันนี้คือเตรียมตัวไว้นะเตรียมตัวเองไว้นะ
อืม นี่เราคุยกันมาบ้างแล้ว
เตรียมคุยค่ะแล้วเราเราเองก็เริ่มฝึกว่าตื่นเช้ามาก็จะไปดูลูกว่าลูกลูกหลับหรือว่าตื่นหรือหายใจอยู่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อถึงหายใจไหม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณซ้อมต้องซ้อมซ้อม
ค่ะ
ค่ะ
ซ้อมลูกว่า เกิดเราจาก
ถ้าแม่ไป
ถ้าแม่ไม่อยู่
ไปอ่ะลูกอยู่ได้ไหม
ค่ะ
ค่ะลูกบอกพี่ชวนพิษว่าอยู่ได้
แล้ว
อยู่ได้
อืม
ลูกบอกว่าลูกจบแล้วทำงานแล้ว
ค่ะ
อยู่กันได้ดูแลกันได้แม่ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
อ๋อ
ก็เลยสบายใจว่าเออถ้าเราจากไปเราไม่มีห่วงแล้ว
คุณหลาล่ะคะ
ในครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ไม่เคยคุยกันเรื่องความตายอะค่ะเพราะว่าคนในครอบครัวส่วนใหญ่สุขภาพแข็งแรง
อายุยืน
อายุยืนสุขภาพแข็งแรงพ่อแม่ก็แข็งแรง
ค่ะ
ไม่ไม่เคย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยไม่ป่วยอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เคยมีใครเสียชีวิตในบ้านเลยอะค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วย อ๋อ ก็เลยไม่ได้คิดถึง
อ๋อ
ก็เลยไม่
เรื่องนี้กัน
ค่ะ
ไม่เคยคุยกันเลยนะ
ไม่เคยคุยกัน
ไม่สั่งเสียกันเลยว่าถ้าใครไปก่อนอะไรใครทำยังไง
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
มาถาม น้องแพรบ้างนะคะ
ค่ะ
น้องแพรเคยเตรียมตัวเคยคิดเรื่องนี้มาก่อนไหมคะก่อนที่จะเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่สาวตัวเอง
อย่างที่แม่พูดอะค่ะก็คือแม่จะพูดว่าถ้าแม่เสียไม่ได้เคยคิดว่าพี่สาวจะเสีย ก็แค่
อืม
อ๋อ
คิดว่าเออถ้าแม่เสียเราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงเนี่ยค่ะ
เตรียมว่าแม่จะไปเนี่ยเราจะทำยังไง
ใช่
ค่ะคิดว่าจะเรียงลำดับอายุมานะคะไม่ได้คิดว่าจะมีการข้าม
ใช่ ใช่ค่ะ
ขั้นตอนพี่จอนนี่ล่ะคะ
ผมทำงานอยู่กับการรถไฟครับ
ค่ะ
ผมก็ ไม่ได้พูดคุยเรื่องความตายเท่าไหร่หรอกครับ
อืม
เพราะ คนรอบข้างหรือครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในครอบครัวกันทุกทุกวันนะครับ
ก็เลยไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ว่าต้องคุย
ครับผม ครับ
รู้สึกว่ามันไกลตัว
ครับเป็นเรื่องไกลตัวครับ
ค่ะแม่ละไมล่ะคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ไม่ ไม่เตี่ยก็แข็งแรงดีแม่ก็แข็งแรงดี
ค่ะ
อ๋อ
จะไม่เจ็บ ออดออดแอดแอดเลย
อืม
ค่ะ
อ๋อทีนี้อยากจะถามว่าตอนที่ คุณชวนพิษต้องสูญเสียลูกสาวเนี่ย มันเหตุการณ์มันเป็นยังไงแล้วความรู้สึกเกิดมันเป็นยังไง นึกบ้างไหมว่าเออเช้าขึ้นมาเนี่ย ในเมื่อเราไม่เคยพูดถึงเรื่องเราเคยเตรียมกันมาแล้วแต่พอถึงเวลาปั๊บเนี่ย
เขาไม่มีแววว่าจะต้องเขาไม่ป่วยเลยปกติดีตลอดค่ะ
เขาไม่เจ็บไม่ป่วยมาเลยค่ะ
ปกติลูกก็ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ช่วงนั้นก็กลับบ้านประมาณเดือนเศษ
ค่ะ
เย็นวันนั้นเขาเสียวันที่เก้าพฤศจิกา ถ้าเย็นวันที่แปดตัวตัวดิฉันเองเข้าบ้านประมาณสองทุ่มเศษ ลูก คนโตเนี่ยลูกสาวอ่ะ ก็บอกว่าอวดแม่ว่าแม่แมวมันอ้วนขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
อ้วนกว่าเราไปฝากร้านอีก แล้วก็เขาก็ไปเข้าในจออินเทอร์เน็ตอะไรของเขา
ค่ะ
นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกแล้วก็ น้องสาวเขาบอกว่า ลงมาเข้าห้องน้ำตอนตีหนึ่งเศษๆก็ยังคุยกับพี่อยู่ว่าเด็กๆเขาจะนอนดึกกันเนาะ
อืม อืม
อ๋อพี่ยังไม่นอนอีกตอน
ค่ะ
ยังยังค่ะ
นั้นค่ะ
ค่ะ
ตื่นเช้าหกโมงก็เดินผ่านที่นอนเขาเพราะว่าเขานอนชั้นล่างเดินผ่านเข้าห้องน้ำทำธุระเสร็จก็กลับมากลับมาก็จะมองเขาเป็นเป็นปกติแล้วฝึกฝึกการดูว่าใครหลับเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เห็นท่านอนเขาจะปกติที่เชียงใหม่หนาว
อืม ค่ะ
จะห่มผ้าปกติเขาจะนอนตะแคงห่มผ้าสองชั้นเนาะงองอตัวแต่วันนั้นนอนหงายนอนหงายอย่างเงี้ยอ้าปากบอแล้วผ้าห่มก็เรียบร้อยแล้วมือก็โผล่มาข้างนึง
อืม
ก็เลยไปดูใกล้ๆอ้าวทำไมทำไมปากเขียวทำไมมือเขียวทำไมไม่หายใจ
อืม ค่ะ
ไม่หายใจก็เรียกเรียกก็ตะโกนเรียกน้องสาวเขาลงมาดูพี่
อืม
อืม
ว่ามาดูพี่หน่อยลูก พี่ไม่หายใจแล้วไม่กล้าพูดคำว่าพี่ตายนะ
อืม
พี่ไม่หายใจแล้วลูกมาดูพี่หน่อย เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินในบ้านเราจะทำอะไรเป็นที่หนึ่งสองสามแม้กระทั่งตัวเอง
อืม
ถ้าอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นลมเป็นแล้งไปเราจะคลานไปหาโทรศัพท์ท่าไหนอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะฝึกอยู่แล้ว
อืม
อ๋อ
พอตอนนั้นมันมีสติอยู่ตลอดว่าเออ โทรโทรไปแป๊บเดียวรถรถ อี เอ็ม เอส ก็มาพนักงานเปิดประตูเข้ามาพวกยามก็เปิดประตูมาช่วยเห็นลูกนอนเขาก็ขึ้นไปช่วยช่วยชีวิตเบื้องพื้นเบื้องต้นเลยหมอก็มาคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สักพักหนึ่งหมอก็มากระซิบว่าป้า ต่อไหมคือใจเราตอนนั้นลูกไม่มีแล้วล่ะ ไม่หายใจแล้วปากเขียวแล้วเนี่ย
อืม
ก็บอกแล้วลังเลลังเลว่าป้าแต่ตัวเขาอ่อนอยู่นะ
ค่ะ
อืม
ก็เลย ไปห้องฉุกเฉินไหม
อืม
ก็เลยไปเผื่อเผื่อเผื่อจะขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นก็ ลูกไปห้องฉุกเฉินเขาปั๊มลูกอยู่เนี่ย มือหนึ่งก็จับลูกไว้มือหนึ่งก็ถือผ้าสวดมนต์
อืม
อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงนั้นมองดูลูกตลอดเวลาก็มีน้องพยาบาลบอกว่าทำไมพี่ทำใจได้เป็นหนูนี่หนูล้มไปตรงนั้นล่ะ
อืม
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 พี่ดูเขาปั๊มลูกพี่ได้ไงก็
อืม
บอกไม่ถูกว่าเราทำได้ยังไง
ค่ะ
ตอนนั้นเหมือน ปุ๊บไปเลยไปอย่างเงี้ยก็ดูจน ประมาณชั่วโมงเศษๆที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้วหมอก็บอกพี่ผมจะพอแล้วนะอพอเถอะหมอพอ
เหตุการณ์วันที่คุณแม่เล่าให้ฟัง เก้า พฤศจิกายน คืนนั้นก็ยังเล่นแมวด้วยกันพี่น้องไม่มีสัญญาณใดๆเลย
ธรรมดาปกติคือมันเป็นรูทีนค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมเลยไม่มีสัญญาณอะไรเลย
คำพูดแปลกๆคือบางคนก็จะมีว่ามีคำพูดมีลาง
ลางสังหรณ์
มีลางสังหรณ์ของน้องแพรมีไหมคะ
ยังจะแพลนเปิดร้านตัดขนหมากันอยู่เลย
อ๋อ
อืม
ชอบสัตว์กันทั้งคู่อือฮึ
ยัง ไม่มี
ที่ผ่านมาพี่สาวสุขภาพแข็งแรงไหมคะ
ไม่มีโรคอะไรค่ะก็ปกติดี
อืม
อืม
แล้วระหว่างที่กลางดึกที่คุณแม่เล่าว่าน้องแพรลงมาก็ยังดูพี่สาวอยู่ ลงมาเข้าห้องน้ำก็เห็นเขาก็นอนปกติ
ก็ยังทักกันอยู่เลยเขาก็เล่นบีบีเขา มัน
อืม
ปกติค่ะมันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีสัญญาณอะไรเลยที่จะบอกว่าเขาจะไปจากเรา ค่ะก็เลยไม่ได้ทำใจไม่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยเนาะ
ไม่ได้นึก
ค่ะค่ะ
ด่วนมากเลยค่ะ
อืมฮึ
พี่เขาเหมือนแม่อีกคน
อ๋อ
ดูแลทุกอย่างเลยมันหนูอย่าเพิ่งห้าขวบเลยเขาแบบ
อืม
<laughs> เห็นหนูเป็นเด็กอยู่
ห่างกันกี่ปีคะ
ดูแล สิบเอ็ดปี
อ๋อสิบเอ็ดป
อืมี ค่ะ
พี่ก็ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่เนาะดูแลน้อง
ค่ะ
แล้วทาง ครอบครัวคุณหลาล่ะคะ
ของของหลานเนี่ยจะเป็นว่าพ่อเขาป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ค่ะ
ตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะแล้วก็เราก็ดูแลกันมาตลอด แต่ว่าเมื่อวันแม่ปีปีห้าสามที่ผ่านมาตอนตีสามเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เรานอนกันคนละห้องนะคะพ่อนอนห้องหนึ่งแล้วก็หลานเนี่ยนอนอีกห้องหนึ่งอยู่ข้างๆกัน
ค่ะ
คืนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงพ่อดิ้นดิ้นทุรนทุรายได้ยินเสียงกุ๊ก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 อยู่ในอยู่ในห้องอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนคน ทรมานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราก็เลยวิ่งไปดู
อืม
แล้วก็ถามว่าอากงเป็นยังไงอากงเป็นยังไง ก็บอกว่าเจ็บหน้าอกมากเจ็บหน้าอกมากหายใจไม่ออกเจ็บหน้าอกมาก
อืม
อืม
หายใจไม่ออกแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายเหมือนกำลังแบบต่อสู้กับอะไรบางอย่าง
ค่ะ
อืม
เราก็บอกว่าเออหายหายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้าออกลึกๆเจ็บหน้าอกใช่ไหมหายใจเข้าออกลึกๆเขาก็บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็แบบเราก็คนเดียวเนาะไม่รู้จะทำยังไงเราก็บีบบีบนวด แล้วก็จัดท่าให้นอนหัวสูงตามที่เราแบบเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดท่าให้นอนหัวสูงแล้วก็แบบ
อืม
ก็ยังก็ยังดิ้นทุรนทุรายอยู่นะคะก็เลยให้น้องสาวไปตามแม่มาเพราะว่า
ค่ะ
คุณแม่ละไมเนี่ยจะนอนอยู่อีกบ้านหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ค่ะจะนอน
อืม
คุณพ่อนอนคนเดียวเลยเหรอคะ
นอนคนเดียวค่ะ
คนเดียว
ค่ะ
นอนคนเดียว
ค่ะ
ไปตามคุณแม่ละไมมา
ไปตามแม่ละไมมาบอกว่าให้แม่มาช่วยฟังหน่อยว่าพ่อพูดว่าอะไร
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วพ่อบอกอะไรคะ
ตอนนั้นพ่อบอกว่าเหมือนกับ เพื่อนเขาที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
อืม
ว่าจะมาชวน
ชวนไปอยู่ด้วย
จะมาชวนไปอยู่ด้วยเขาเขาพูดเหมือนว่าคนนั้นคนนี้มาชวนมาดึงมาฉุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็แบบสุดท้ายเขาพูดออกมาว่า
อืม
ถ้าจะเอาชีวิตเข้าไปเนี่ยก็เอาไปง่ายๆเถอะอย่ามาทำให้ทรมานแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยถามพ่อว่าแล้วแล้วกงจะไปหาหมอไหม
อ๋อค่ะ
อืม
อากงเป็นแบบนี้จะไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากงก็บอกว่าไม่ไม่ไปจะขอตายที่นี่แหละจะจะไม่จะไม่อยากไปโรงพยาบาลเพราะว่าไปอ่ะหมอก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ค่ะ
เขาก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ
ขอตายที่บ้านค่ะแต่ด้วยวิชาชีพพยาบาลของพี่หลาเนี่ยถ้าเป็นคนไข้คนอื่นนะคะพออยู่ในลักษณะอาการแบบนี้เนี่ยจำเป็นไหมคะต้องถึงมือหมอ
เราเราคิดว่า เราก็อยากให้เขาไปเพราะว่าดูอาการแล้วเหมือนกับว่า หัวใจเขากำลังจะวาย
ก็คือต้องรีบส่งโรงพยาบาลไหมคะหรือหรือยังมีเวลาให้ตัดสินใจว่าจะอยู่บ้านหรือว่าจะไปโรงพยาบาล
จริงๆแล้วถ้าถ้าในวันนั้นตัดสินใจจริงๆเนี่ยอยากจะพาเขาไปโรงพยาบาล
ก็คือไม่ต้องถามกงละ
อ๋อ
ใช
นะคะจนพ่อตัดสินใจอยู่ที่
่
ก็
บ้าน
สงบลงหน่อยค่ะสงบลงหน่อยเพราะคุณแม่มา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือเหตุการณ์ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปีที่ผ่านมาและเมื่อความตายมาถึงคนในครอบครัวเราแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะน่าคิดค่ะว่าเราจะมีวิธีการทำตัวทำใจอย่างไรเราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ